จีนแท็กทีมอาหรับ บีบอิสราเอลคืนดินแดนท่าทีของโลกต่อการรุกรานราฟาอย่างโหดเหี้ยมของกองกำลังยึดครองอิสราเอลผลักดันให้นานาชาติเคลื่อนไหวกันอย่างเข้มข้นนะคะล่าสุดการประชุมที่ปักกิ่งในโอกาสการประชุมรัฐมนตรีความร่วมมือจีนอาหรับครั้งที่ 10 ส่งสัญญาณถึงอิสราเอลและสหรัฐอย่างชัดเจนว่า ต้องหยุดยิงทันที และนี่อาจเป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้สหรัฐต้องรีบออกมาแสดงบทตัวกลางหยุดยิงทั้งที่ทำมาตั้งเกือบ8 เดือนอย่างไม่ค่อยจะจริงใจและชอบตีสองหน้า มันก็ล้มเหลวค่ะจนโลกอาหรับค่อนข้างสนิทกับอเมริกาแท้ๆยังส่ายหน้าพากันไปพึ่งรัสเซียและจีนแทนวันที่ 1 มิถุนายน 2567 สำนักข่าว Global Times รายงานว่าข้อความฉบับสมบูรณ์ของแถลงการร่วมของจีนและรัฐอาหรับเกี่ยวกับประเด็นปาเลสไตน์ได้รับการเผยแพร่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี้เองข้อความนั้นตั้งข้อสังเกตนะคะว่ามิติที่เกี่ยวข้องกับสหประชาชาติจะต้องได้รับการปฏิบัติอย่างเต็มที่และมีประสิทธิภาพด้วยและทั้งสองฝ่ายจะทำงานร่วมกันเพื่อส่งเสริมการหยุดยิงทันทีในฉนวนกาซาและมุ่งมั่นเพื่อการแก้ไขปัญหาปาเลสไตน์ที่ครอบคลุมยุติธรรมและยั่งยืนโดยเร็วที่สุดไม่ได้บอกนะคะ action แบบไหนมันจะเร็วทันการกับการหยุดการสังหารหมู่ในราฟาและกาซา แถลงการร่วมได้รับการรับรองโดยจีนและรัฐอาหรับในการประชุมความร่วมมือจีนอาหรับเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาแถลงการร่วมนี้เน้นย้ำความกังวลอย่างลึกซึ้งของจีนและรัฐอาหรับและประชาคมระหว่างประเทศเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เลวร้ายลงในฉนวนกาซาและมีความจำเป็นเร่งด่วนในการหยุดยิงแถลงการร่วมมี 21 ประเด็นค่ะที่จีนและรัฐอาหรับได้บรรลุฉันทามติร่วมกันตั้งข้อสังเกตว่าทั้งสองฝ่ายประณามการละเมิดอย่างต่อเนื่องของอิสราเอลต่อชาวปาเลสไตน์ประณามการละเมิดในเมืองราฟา การวางระเบิดค่ายผู้ลี้ภัยและการควบคุมทางข้ามราฟาคือพฤติกรรมทั้งหมดของอิสราเอลนี้ทั้งจีนและรัฐอาหรับประณามคำแถลงระบุว่าในฉนวนกาซาพลเรือนชาวปาเลสไตน์ 125,000 คนถูกสังหารและหรือได้รับบาดเจ็บส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงและเด็กประชากรชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาถูกบังคับให้อดทนต่อความอดอยากและการปิดล้อมที่ฆ่าชีวิตผู้คนอย่างจงใจตัดขาดการทำมาหากินทั้งหมดทำลายพื้นที่อยู่อาศัยโรงพยาบาลโรงเรียนมัสยิดโบสถ์และโครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดในฉนวนกาซาอย่างเป็นระบบชาวปาเลสไตน์หลายพันคนถูกควบคุมตัว และปฏิบัติอย่างโหดร้ายโดยไม่มีการพิจารณาคดีทั้งสองฝ่ายหมายถึงจีนและอาหรับต่างคัดค้านการดำเนินการตามแผนความตั้งใจและการดำเนินการเพื่อบังคับขับไล่ชาวปาเลสไตน์ออกจากบ้านเกิดซึ่งอาจบ่อนทำลายโอกาสที่จะทำให้เกิดสันติภาพในตะวันออกกลางและทำให้ความขัดแย้งในภูมิภาครุนแรงขึ้นแน่นอนฝ่ายหนึ่งได้เปรียบทำทุกอย่างตามใจชอบแต่อีกฝ่ายหนึ่งอดทนมาตั้ง75ปียังไม่พออีกหรือทั้งสองฝ่ายคือจีนและอาหรับเรียกร้องให้คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติรับมติที่มีผลผูกพันให้เกิดการบรรลุการหยุดยิงทันทีอย่างครอบคลุมและยั่งยืนระงับการบังคับโยกย้ายปาเลสไตน์รับประกันการส่งมอบความช่วยเหลือทั่วฉนวนกาซาและดำเนินการตามมติของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติที่เกี่ยวข้องเพื่อฟื้นฟูชีวิตปกติในฉนวนกาซาทั้งสองฝ่ายประณามสหรัฐที่ใช้อำนาจยับยั้งเพื่อป้องกันไม่ให้ปาเลสไตน์เข้าเป็นสมาชิกโดยสมบูรณ์ของสหประชาชาติครั้งแรกนะคะคราวนี้ไม่ได้ประณามแต่อิสราเอลประณามสหรัฐด้วยเป็นทางการนะคะคำแถลงนี้คำแถลงยังยืนยันว่าทั้งจีนและรัฐอาหรับสนับสนุนมาตรการชั่วคราวของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศที่ออกเมื่อวันที่ 26 มกราคม 28 มีนาคมและ 24 พฤษภาคมเห็นไหมคะออกประกาศมาถึง 3 ฉบับแต่อิสราเอลและสหรัฐเมินเกี่ยวกับการฟ้องร้องอิสราเอลของแอฟริกาใต้จีนและรัฐอาหรับเชื่อว่า อิสราเอลควรปฏิบัติตามบทบัญญัติทางกฎหมายที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศทั้งสองฝ่ายเน้นย้ำว่าอิสราเอลซึ่งเป็นฝ่ายยึดครองต้องรับผิดชอบต่อสถานการณ์ด้านมนุษยธรรมที่เลวร้ายในฉนวนกาซา รับผิดชอบแบบไหนไม่ระบุนะคะแต่ถ้ากระบวนการยุติธรรมมันไม่เดินหน้ามันจะรับผิดชอบแบบไหนล่ะคำแถลงนี้เน้นย้ำความสำคัญของการแก้ปัญหาสองรัฐเรียกร้องให้อิสราเอลยุติการยึดครองเยรูซาเล็มตะวันออกที่ราบสูงโกลันและบางส่วนของเลบานอนเรียกร้องให้มีการประชุมระหว่างประเทศที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมีอำนาจมากขึ้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้นโดยทันทีเพื่อเริ่มต้นกระบวนการสันติภาพที่เชื่อถือได้โดยยึดหลักการที่เป็นที่ยอมรับในระดับสากลในเมื่ออันธพาลไม่ยอมรับกฎหมายไม่ยอมรับมาตรฐานทางสากลและจะจัดการกับอันธพาลแบบไหนคะยังนึกภาพไม่ออกงานนี้เกิดขึ้นพร้อมๆกับที่ไบเดนออกมาประกาศแผนหยุดยิงนะคะและยังอ้างด้วยว่าอิสราเอลรับรู้แล้วฮามาสรับรู้แล้วแต่อิสราเอลบอกไม่ได้ยอมรับและปฏิเสธการเจรจาเดินหน้ากวาดล้างชาวปาเลสไตน์ทั่วกาซาราฟาและเวสต์แบงก์ทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่ตายทุกวันบรรดามหาอำนาจทั้งหลายก็เน้นการทูตกันไป ศาลก็พิจารณากันไป กว่าจะ action วันนี้การสังหารหมู่ก็ยังไม่หยุดค่ะ ชาวกาซานเสียชีวิตทุกวัน แต่แน่นอนทหารอิสราเอลก็เสียชีวิตทุกวันเหมือนกัน มีแต่ขบวนการ Resistance กาซา ที่ปะทะกันตัวเป็นๆตอบโต้จนอิสราเอลต้องถอนทหารในจุดที่สูญเสียมาก ที่สำคัญการเคลื่อนไหวของสหรัฐที่ยังถล่มโจมตีเยเมนนะคะ อิสราเอลเตรียมเปิดปฏิบัติการทางทหารต่อเลบานอนอย่างโจ่งแจ้งอีกด้วย มันไม่ได้บ่งบอกเลยว่าศึกตะวันออกกลางจะยุติได้ หากไม่ปราบอิสราเอลด้วยการทหาร การรุกราน ไม่มีวันจบสิ้นได้ค่ะ เพื่อให้การสนับสนุนสถาบันทิศทางไทย ได้มีโอกาสทำงานรับใช้ประเทศชาติประชาชนไทย ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาให้การสนับสนุนเรา บริจาคตรงเข้าบัญชี สมาคมสถาบันทิศทางไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ หมายเลขบัญชี 302-298-9848 ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ